นี่นะครับเป็น ทางเข้าเขื่อน วชิราลงกรณ์นะครับผม นะครับเราจะคัดกรองก่อนนะครับ ติดตามครับเป็นทางเข้าเขื่อนนะครับ วชิราลงกรณ์นะครับก็ บรรยากาศก็ดีนะครับก็ นานๆ นะครับกว่าจะได้มาไม่ใช่เรื่องง่าย นะครับผม เราก็จะ ไปดู สันเขื่อน นะครับ เขาแหลมสกายวอล์กต้อง ออกซ้ายนี่ครับ นี่นะครับเขาแหลมสกายวอล์กนะครับเขาให้เลี้ยวซ้าย นะครับ เราก็จะไปจอดรถนะครับผม นี่นะครับ จะหาที่จอดรถก่อนนะครับ นี่นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ เขาให้ใส่รองเท้าใหม่ เปลี่ยนรองเท้านะครับ เราก็จะเปลี่ยนรองเท้าแล้วนะครับ เขาแหลมสกายวอล์กนะครับ นี่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็น สวนหย่อมสวนดอกไม้นะครับเห็นไหม สวยครับ นี่นะครับเป็นกระจกนะครับ ก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับ เสียว เสียวมากเลย นู่นนะครับ เป็นสาวๆถ่ายรูป วิวสวยมากนะครับ มองเห็นข้างล่างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เขาแหลมสกายวอล์ก ตรงนี้เป็นไม้ ไม่เสียวนะครับ นี่ครับ จะเป็นลานหญ้านะครับ น้ำพุสวยๆนะครับ ป๋าเสียวไม่กล้าเดินเท่าไหร่ นี่นะครับ โอ้โห มองเห็นแล้วกลัวเลยครับเนี่ย ตกใจเลยครับเนี่ย เสียวมากนะครับ จะไปชมสันเขื่อนนะครับ เดินทางไปสันเขื่อนนะครับ ไม่รู้อยู่ทางไหนสันเขื่อนนะนี่นะครับ เข้าไปนี่นะครับ ติดตามนะครับ ทางไปสันเขื่อนนะครับ วิวสวยมากภูเขานะครับ นี่นะครับ เป็นเหมือนอุโมงค์เลยนะครับเนี่ย นั่นนะครับ ลงไปข้างล่างนะครับ นะครับ วชิราลงกรณ์ดัม นะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ สันเขื่อนนะครับ สวยงามมากนะครับ ตัวหนังสือสวยๆเลยครับ นี่นะครับ ติดตามครับ อันนี้เป็น โรงไฟฟ้านะครับ อาคารโรงไฟฟ้านะครับ ส่วนเราจะไปสันเขื่อนนะครับไปนี้นะครับ นี่นะครับ ติดตามนะครับกำลังขึ้นไปบนสันเขื่อนนะครับ ใช้เกียร์ต่ำนะครับ สวยมากนะครับไปเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ ขึ้นมาถึงแล้วนะครับ สันเขื่อนนะครับ มีที่จอดไหม ไม่มีเลยนะครับ อ๋อนี่มีที่จอดแป๊บนึง ได้แล้วนะครับ เราก็จะมาชมสันเขื่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยว ลงไปนะครับ นี่นะครับเป็นบริเวณสันเขื่อนนะครับ นี่นะครับ น้ำไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ นะครับ ฝั่งทางนู้นก็จะเป็น โรงไฟฟ้า วิวสวยๆนะครับ เขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ นี่ครับ วิวสวยนะครับ ตรงนี้เป็นเครื่องปั่นน้ำ เป็นแพด้วย หน้าผา สูงชันเลยครับ หน้าผา นะครับ นี่เป็นวิวด้านหลังนะครับ ทางขึ้นมานะครับเนี่ย ที่เราขึ้นมานะครับ วิวด้านหลังนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ